ลูกค้าขา FC มงคลคาร์เซ็นเตอร์ FC ของสายลม หน้าฝนใช่ไหม มันถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ไม่ต้องบอกว่าผ่อนสอสายลมไม่ต้องผ่อนจ้ะ99,000จบสดเลยมีเล่มพร้อมนะ สายลมบอกเลย สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานี วันนี้มาพร้อมกับ Honda CR-V 2.0 เกียร์ออโต้ปี 2002 หรือว่า Gen 2 นั่นเอง เอาสอสายลมคันนี้เหรอ ถูกต้องค่ะ แต่มาพร้อมกับโปรโมชั่นเด็ดๆมาฝาก อย่าคิดว่าแบบมาหาของมาขายเลยค่ะ เพราะว่าเป็นรถ turn นะคะ แบ่งปันกันใช้ Gen 2 รุ่นนี้นะ สายลมบอกเลยว่าใครพลาดคันนี้จะเสียใจมาก เพราะว่าบอกเลยราคาเท่าไหร่ ราคา 99,000โอ้โหสายลมมันใช่เหรอ โอ้โห มันใช่อยู่แล้วค่ะ ฝนตกฟ้าร้อง 99,000 บาท มันดียังไง มันดีสิ เพราะว่ามันถูก ปี 2002 หรือ 2545 คศนั่นเองนะคะ เอามาดู ตาไฟนี่ สายลมทำไมมันใหม่ มันใหม่ค่ะ ไม่ได้ทำอะไร แต่ขัดให้มันเงาวับจับใจนะคะ สีก็เดิมๆนะ ช่วงนี้หน้าฝนด้วย ระวังสุขภาพด้วยนะคะ ต้องซื้อรถคันนี้ไป ยางนะคะ ยางใช้ได้อีกนานๆ ดอกยางอยู่ไหมสอสายลม อยู่ค่ะ ไม่ต้องคิดมาก 99,000เดี๋ยวสายลมบอกอีก มา ภายในนะคะ เกียร์ออโต้ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเกียร์ออโต้อยู่แล้ว เอี่ยมอ่องไหม เอี่ยมอ่องมาก เป็นเบาะผ้าข้างๆจะเป็นหนังแบบคล้ายๆผ้าสักหลาดตรงนี้นะ สายลมบอกแล้วว่ารุ่นนี้นะคะ พวงมาลัยหัวเกียร์ เบรกมืออยู่ตรงนี้ balance กันมากไม่ต้องก้มหาเกียร์ เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนไม่ต้องก้มค่ะกลางค่ำกลางคืนโอเคซิกเรตมาก 99,000อ่ะทำไมสายลมย้ำเดี๋ยวลืมมาอ่ะตอนนั้นก็บอกว่าราคาเท่านี้ตอนนี้บอก 99,000นะจ๊ะปี 2002 เบาะหลังเป็นเบาะผ้าเหมือนเดิม ซูมเข้ามาเลย ลูกค้าขา FC มงคลคาร์เซ็นเตอร์ FC ของสายลม หน้าฝนใช่ไหม มันถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ไม่ต้องบอกว่าผ่อนสอสายลมไม่ต้องผ่อนจ้ะ 99,000จบสดเลยมีเล่มพร้อมนะ สายลมบอกเลย บันไดข้างยังอยู่ จริงเหรอสายลมจริงสินึกก็ยืนให้ดูนี่ แล้วก็เกาะ เป็นไง ปี 2002 ก็จริงนะ แต่ดูหลังคาเลยค่ะ ไม่มีผุไม่มีก่อนนะ แต่ยังไม่เคยจอดตากฝนแต่เมื่อวานนี้จอดไม่รั่วไม่ซึมจ้ะ อย่าไปคิดอะไรมาก 99,000อ๋อสอสายลม จริงจ้ายางอะไรอยู่ตรงนี้ เงียบๆเดี๋ยวจะเปิดภายในอลังการ Amazing โอ้ย รถมันก็เกินราคา เพราะอะไรรู้ไหมคุณภาพดีมากแต่ราคา 99,000ไม่ต้องโทรมาถามว่าสายลมจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ไหมไม่จ้ะขายสดมีเล่มพร้อมต่อภาษีให้เรียบร้อยจ้ะเอามาดู สายลมคันที่รีวิวไปอะที่129,000อะมันมีโต๊ะ 99,000ก็มีโต๊ะจ้ะอ่ะแต่วันนี้ไม่สาธิตนะเพราะว่าอะไรฝนมันจะตก ต้องทำเวลา ซูมเข้าไปเบาะด้านหลังก็พับได้เหมือนกันสายลมบอกเลย คุ้มค่ามาก ซื้อไปเถอะ 99,000อ้าวจะมันมีอะไรดีอีกนอกจากราคาดีโอ้ย น้ำไม่ท่วมไม่คว่ำไม่ชนก็ดีแล้วราคา 99,000 ได้ดีขนาดนี้ Amazing มงคลคาร์เซ็นเตอร์อ้าวซูมเข้าไปอีกสาธิตด้วยดีกว่า คิดดูนะว่าเจ้าของเขารักษาดีขออนุญาตดูตรงนี้ ไม่มีรอยอะไรเลยเพราะว่าซื้อไปก็จอด ตรงจับตรงนี้เห็นไหม บ่งบอกเลยนอกจากรักษาดียังไงอีกจอดอย่างเดียวเลยจ้ะไม่ค่อยได้ขับนะแต่ทดสอบขับให้เรียบร้อยแล้วนะคะฝ้าหลังคาใหม่มากซูมเข้าไปมองเห็นไหมเพราะว่ามันค่ำแล้วนี่เห็นไหม คุณผู้ชม 99,000อ้าวสอสายลมปี 2002 นี่เลขไมล์เท่าไหร่ โอ้ยปี 2002 เลขไมล์ต้องเท่าไหร่ 200,000 ขึ้นอยู่แล้ว 1,000% เพราะว่าสายลมดูแล้ว เลขไมล์ 223,596 กิโลมันจริงเหรอสอสายลมจริงสิจ้าดูแล้วถึงพูดไงมาดู ดูซูมเข้าไปเลยค่ะ 223,596 กิโลโอ้โห แท้ๆเดิมๆข้อดีของเขานะเดี๋ยวจะบอกให้ 1เป็นรูปน้ำมันเดี๋ยวจะหาถังน้ำมันไม่เจอเป็นรูปน้ำมันรูปเปิดฝากระโปรง ด้านหลังอีกสายลมอะไรอีกนี่จ้ะเปิดด้านหลังกดเลยกดตรงนี้ปุ๊บมันจะเปิดด้านหลังให้เรา โอ้โหนี่บรรยายไม่หมดนะราคา 99,000 พวงมาลัยเดิมๆมีถลอกนิดนึงแค่ตรงนี้เองไม่ได้มีปัญหาหัวเกียร์อยู่ตรงนี้ พวงมาลัยอยู่ตรงนี้ เบรกมืออยู่ตรงนี้ ท่านผู้ชม 99,000 จะพูดยังไงดีอ่ะมาชมกันสายลม โอ้ จะบอกว่าสอสายลมติดต่อไม่ได้ติดต่อได้จ้า แต่ยังไม่บอกราคายังไม่บอกเบอร์ ซูมเข้ามาเลยนี่ อลังการงานสร้าง Amazing Thailand Honda CR-V 2.0 เกียร์ออโต้ปี 2002 หรือพุทธศักราช 2545 เจน 2 ของนั้นเอง ราคาอยู่ที่ 99,000 บาท จริงเหรอสอสายลมจริงค่ะ ไม่ต้องถามว่าผ่อนเท่าไหร่นะ ขายสดอย่างเดียว นานๆจะมีรถโปรโมชั่นมา เรียกว่าแบ่งปันกันใช้ เบอร์โทรของสอสายลมนะคะ 0619581819 เบอร์นี้เมมปุ๊บจะขึ้นสอสายลมเลยนะคะ add ไลน์ทันที หรืออยากสอบถามโดยตรงเลยสายลม มันยังไงเนี่ย มันถูกมากแล้วก็ขับดีใช่ไหมขับดีค่ะ ตัว D เดินหน้าตัว R ถอยหลังตัว P จอดนิ่ง 99,000 บาทพลาดคันนี้เสียใจนะจ๊ะ